โอเค ก็สวัสดีครับผมก็พูดถึงเหรียญ Bitkub ใน Bitkub นะ คือตอนนี้ขึ้น Startup Unicorn ตัวที่ 2 ของไทยแล้วหลังปิดดีลกับ SCBS นะครับ หลังจากลุ้นกันมาสักพักกับ Unicorn ตัวที่ 2 ของไทยว่าเป็นใครล่าสุด Bitkub ได้ขึ้นเป็น Startup Unicorn ตัวที่ 2 ของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ปิดดีลใหญ่กับ SCBS นะครับ การลงทุนนี้ก็คือ การลงทุนใน Bitkub ของ SCBX มันเขียน S กับ X งงตรงนี้ ได้ขับเคลื่อนผ่านบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัด หรือ SCBS อ๋อ คนละตัวกัน ก็คือตัวเดียวกัน ในการเข้าซื้อหุ้นสามัญ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท Bitkub ออนไลน์นะครับ ทั้งด้านศูนย์ซื้อสินค้า ซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลของประเทศไทยจากบริษัท Bitkub ก็ในสัดส่วน 51 51% ของจำนวนหุ้นทั้งหมด ซื้อเยอะนะครับผมนะนี่ คิดเป็นมูลค่า 17,850 ล้านบาท นอกจากการลงทุนแล้วยังมีแผนที่พัฒนาทรัพย์สินดิจิทัลด้านต่างๆ ทางด้านโมเดลทางด้านธุรกิจต่างๆ Bitkub ซึ่งเป็นพันธมิตรกับธุรกิจเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในระยะยาว วางรากฐานในการเข้าสู่โลกแห่งการเงินในอนาคต โอเค Bitkub ก็คือร่วมมือกับไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็ไทยพาณิชย์เข้าซื้อหุ้น สรุปง่ายๆเลย แล้วก็อนาคตเขาอาจจะใช้เหรียญของ Bitcoin เนี่ยในการทำเงินก็และทำกำไรมหาศาล ซึ่งมีมูลค่าสูงมาก อันนี้ผมเลื่อนอ่านให้ดูใน YouTube เฉยๆนะครับ เพราะว่าผมอ่านได้ไม่หมด ลองไปหาข้อมูลข่าวสารดูกันได้ อันนี้ผมก็แค่สรุปให้ฟัง ทาง SCB ก็เป็นสถาบันการเงินที่อยู่คู่กับไทยมานานแล้ว 114 ปีนะครับ ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยแหละ ยุทธศาสตร์ในการปรับครั้งนี้คือเป็นการปรับครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ เพื่อจากการเจริญเติบโตของธุรกิจใหม่ที่จะให้ความสำคัญคือ Bitkub และกลุ่ม SCB มีเป้าของเป้าหมายเดียวกันนะ แล้วมีความสำคัญในพัฒนาในอนาคตด้วย โอ้ หมดยัง ก็อันนี้ก็เป็นเนื้อหาแบบเดิมๆนะที่ผมดู แล้วให้ดูเลยว่า คือตอนนี้เหรียญมันขึ้นแล้ว จาก10 30 บาท นี่เลยเมื่อก่อนทีแรกผมก็ลังเล ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ ผมก็เห็นมัน30 บาทอะ30 บาท 30 บาท 30 บาท จนมันขึ้นมาเป็นจะ100 บาทต่อเหรียญแล้วนะครับ แล้วผมก็พลาดไปเหมือนกัน ผมพลาดช้อนมันไป ชื่อตอน 90 ตอน 90 ตอนนี้ติดดอยเลยชิบหายแล้ว แต่ว่าผมก็ซื้อตอน 80 ทีแรกตอน 40 ผมก็ไม่ซื้อนะ ตอนประมาณเนี้ย ผมไม่ซื้อนะ เพราะว่า รู้สึกมันยังไงแปลกๆผมไม่ค่อยได้เล่นเหรียญนี้แล้วไม่คิดว่ามันจะขึ้นไม่ได้ตามข่าวสาร ทำให้ผลตกขบวนรถผ้าป่าไปแล้วนะครับผมถ้าผมซื้อตอนแรกๆอะผมจะได้เหรียญแบบเยอะมากเลยแต่ตอนนี้ผมซื้อมา ตอนที่80 บาทกับ90 บาทเนี่ยก็คือตอนนี้ติดดอยไปเรียบร้อยแล้วชิบหายแล้วกูก็หวังว่าเหรียญจะขึ้นเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันไม่แน่ไม่นอนอ่ะมันจะนิ่งกราฟมันจะนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะโดดขึ้นโดดขึ้นเรื่อยๆเหมือนอันเก่าอ่ะ จู่ๆมันก็โดดขึ้นมาเลย นะครับผมโอเคก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเกิดมีอะไรแปลกๆอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาลง ให้ดูเพื่อเป็นการติดตามข่าวสารสำหรับคนที่เล่นเหรียญคริปโตนะครับผมแล้วก็ขุดบิตคอยอะไรต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลมันจะสำคัญสำหรับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับแต่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผม